สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดตกค้างเกมที่ 2 ประจำเช้าวันศุกร์ที่ 11 กันยายนนั่นเองครับ ปรากฏว่าน้องใหม่อย่างอาซีลองครับ เปิดบ้านเฉือนเอาชนะแชมป์เก่าอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงไป 1-0 ครับ โดยที่เจ้าบ้านมาได้ประตูชัยจากอิกนาเทียสกานาโกนั่นเอง ก็ต้องบอกว่าแหมเป็น 3 แต้มแรกของเจ้าบ้านเลย แล้วก็เป็นการยัดเยียดความปราชัยตั้งแต่นัดแรกให้กับแชมป์เก่าไปเลยนะเนี่ย นั่นเลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ฮะเริ่มที่หัวตารางก่อนเลย อันดับ 1 ยังเป็นนีสครับเก็บไป 6 คะแนน อันดับ 2 บอกโด 4 คะแนน อันดับ 3 โมนาโกมี 4 คะแนนเหมือนกัน แล้วก็ทีมที่มี 4 คะแนนเหมือนกันก็จะมีแลนลีลน้องฮะก็ต้องบอกว่าคะแนนยังค่อนข้างเกาะกันอยู่ในขณะที่ลียงครับ ก็ตอนนี้มี 3 คะแนนนะครับผมก็ทีมใหญ่ๆตอนนั้นเปิดตัวก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีในขณะที่ 2 ทีมเมื่อคืนนี้ฮะลองหลังจากที่ชนะปารีสไปได้ก็คว้า 3 แต้มขยับมาอยู่ที่ 12 ของตารางนะฮะแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงตอนนี้ออกสตาร์ทอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับเพราะว่าทีมเมื่อคืนนี้ก็สำรองค่อนข้างเยอะครับก็ร่วงมาอยู่ที่ 17 ครับมี 0 คะแนนเช่นเดียวกับมงปริเย่เม็ดดีชงสตาร์บุกและก็แบรสนั่นเอง และดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นเดปายครับที่ซัดไป 3 ประตู แล้วก็นักเตะที่แอสซิสต์แม่สุดตอนนี้มี 2 คนมีอาโนนอร์ดิน และก็ฟอลองโตแวงที่ซัดไปคนละ 2 ลูก เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมลีกเอิงนัดที่ 3 ในสุดสัปดาห์นี้กันดีกว่านะฮะเริ่มกันที่คืนนี้ก่อนเลยฮะคืนวันศุกร์ก็มีคู่หนึ่งบอกโดเปิดบ้านเจอกับโอลิมปิกลียงแล้วก็ไปกันที่คืนวันเสาร์มี 2 คู่ก็จะมีมงปริเย่พบนีสแล้วก็ซังเอเตียนพบกับสตาร์บูส่วนวันอาทิตย์ที่ 13 กันยายนครับก็อีก 7 คู่ที่เหลือนั่นเองลีลเจอเม็ดอองเช่พบแรงดีชงเจอกับทางเบรสลาลียงเปิดบ้านเจอกับลองนีมพบกับแลนโมนาโกเจอน้องแล้วก็ปิดท้ายด้วยปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านเจอกับโอลิมปิกมาร์เซย์